โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอเตมะยัง สุจิระ ปะรินิพ พุตัมปิ ตังภควันตัง สรณัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆันจะ พุทธมามกา โน สังโฆ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ถึงแม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธ์ ปรินิพพานนานแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ ขอท่านทั้งหลาย พึงจำว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นพุทธมามกะ ในพระพุทธศาสนาด้วยเทอญ
ลำดับต่อไป
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เรา และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระปริญญาก็คือสำเร็จการศึกษาชั้นสูงก็คือรู้สัจธรรมทั้งสี่อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคโดยได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุหลักสัจธรรมทั้งสี่ ก็คือผู้จักปลงจักวางมนุษย์คนเราเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาพระพุทธเจ้าได้รู้แล้วและปลงได้ก็คือการเกิด คณะผู้บริหารท่านอาจารย์นฤทธิ์จิวสันติการ ได้น้อมนำ กายวาจาใจของตัวเองคือเป็นพุทธบูชาก็คือได้นำคณะผู้บริหารคณะครูบาอาจารย์และนักศึกษาทุกคนได้มาปฏิบัติให้เป็นพุทธบูชาก็คือการเวียนเทียน ประทักษิณและกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก็ขอบุญนี้กุศลนี้ที่ท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำจิตใจตัวเก่ากุศลนี้ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์อยู่ดีมีสุขไปใจใจ ขอบุญกุศลนี้ปกปักรักษาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณนาสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารท่านอาจารย์นฤทธิ์ เทวสันติการนะครับ ได้ถวายประเคนนะครับสังฆทานให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านอาจารย์อนงค์นะครับเรืองจิตท่านผู้อำนวยการประเคนสังฆทานให้กับพระภิกษุรูปที่สองครับ หลังจากนี้นะครับพระสงฆ์ก็จะให้พรนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เดินออกไปบริเวณข้างนอกเพื่อไป เวียนเทียนข้างนอกนะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าให้พร
วาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปริตังตุมังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะลโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา
สัพพิติโย
ติโย วิวาชันตุสัพพะโลโค วินาศ ตุมาเตภวะตุอันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ ภิวาทนาสี ริสนิจัง ทาปัจจายโนจ ตาโล ธรรมาวาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังนันทิวาตโนเอวังตวังวิจโยโห ติจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเสปตาวิปุคะเล
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต ทีปะทูปะ ปุพภาวะ อาหากัง รัตตะ นัตตะ ยสสะ ปูชา ทีฆรตัง หิตา สุขาวหา โหตุ อาสวะขะ ยัปปติยา ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาธูปเทียน และดอกไม้ อันประเสริฐเหล่านี้ แก่พระรัตนตรัย ขอจงเป็นผล นำมาซึ่งประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน เพื่อให้ถึงซึ่งนิพพาน ที่ซึ่งสิ้นอาสวะกิเลสเทอญ
ไปประสานเรื่องอาหารเพลพระ
จับคิวหลังพระ
ทำเฉย ยังไม่ได้ โอ้แต่งอะไรเนาะ บัดเนาะอ่ะ
แต่ก่อนเป็นบ้าเป็นสาวที่เรียนกันหมด ไปสอนไหม